ผมเพิ่งเข้าวงการ Starbucks ได้ไม่นานนะครับ เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟัง คือ Starbucks นอกจากจะมีขายขนมขายเครื่องดื่มแล้ว มันยังมีการขายแก้วน้ำขวดน้ำพวงกุญแจของที่ระลึกด้วยนะครับ เรื่องของเรื่องคือของบางชิ้นเนี่ยมันทำออกมาขายน้อย แต่ว่าแฟนคลับในประเทศไทยของ Starbucks มีเยอะ ของมีขายน้อย คนซื้อมีเยอะ ก็เลยเกิดเหตุการณ์ที่พ่อค้าแม่ขายไปซื้อของ limited มาเก็บไว้ แล้วก็ปล่อยขาย resale ในราคาที่สูงขึ้น นั่นก็คือการลงทุนใน Starbucks ซึ่งผมก็กำลังเข้าวงการนั้นนะครับ อยากจะเป็นพ่อค้า Starbucks ด้วย ซึ่งสินค้าที่ได้รับการนิยมที่สุดเลยนะครับสำหรับการ resale ก็คือแก้วประเภท Blink Cup นะครับ หรือประเทศไทยจะเรียกว่าแก้วเพชรนะครับ เพชรนินจินดา นี่พอโดนแสงมันจะระยิบระยับแบบนี้นะครับ ซึ่งจริงๆมันมีปล่อยขายมาตั้งแต่ปี 2021 นะครับ แต่ผมเพิ่งเข้าวงการตุลาคมปี 2023 ก็เลยทันใบนี้นะครับ ที่ปล่อยขายเดือนตุลาตอนปลายเดือนนะครับ จะเป็นใบสีฟ้านะครับ หลังจากนั้นต้นเดือนพฤศจิกาก็จะมีใบสีทองออกมาขายนะครับ จะเป็นใบคริสต์มาสซึ่งมีขายทุกปีนะ คราวนี้เรามาพูดถึงตัวเลขกันนะครับว่าซื้อแก้ว Blink Cup ของ Starbucks เราจะได้กำไรขาดทุนเท่าไหร่ ราคาป้ายเนี่ยมันจะอยู่ที่ 2,850 นะครับ ราคาป้ายของแก้ว Starbucks Blink Cup แต่ละรุ่น แต่เราไม่จำเป็นต้องจ่ายเต็ม 2,850 นะครับ วิธีการลดต้นทุนก็คือเราสมัครแอป Starbucks Reward นะครับ โหลดได้ใน App Store Play Store เลย แล้วก็เติมเงินเข้าแอปผ่านทาง Lazada โดยการพิมพ์ค้นหาว่าบัตร Starbucks e-voucher นะครับ เราสามารถเติมเงิน 1,000 บาทเข้าแอป Starbucks ได้ โดยการจ่ายเงินผ่าน Lazada แค่ 800 บาท จ่าย 800 แต่ได้เงิน 1,000 เลยนะครับ ซึ่งก็ได้ส่วนลดไป 20% เลย ยังไม่จบแค่นั้นครับ ถ้าเกิดคุณผู้ชมซื้อของ Starbucks ครบ 7,500 บาท ภายใน 1 รอบปีเนี่ย คุณผู้ชมจะได้เป็นสมาชิกระดับสีทอง และเมื่อสมาชิกระดับสีทองใช้จ่ายครบทุกๆ 3,000 บาท จะได้รับสิทธิ์ดื่มน้ำฟรี 1 แก้วนะครับ ไซส์ไหนก็ได้ เมนูไหนก็ได้ บวกท็อปปิ้งอีก 2 อย่าง จะเป็นช็อตกาแฟหรือว่า Java Chip ก็แล้วแต่เลย ซึ่งสิทธิ์ดื่มน้ำฟรี 1 แก้วของสมาชิกระดับสีทอง สามารถเอาไปขายต่อได้ในกลุ่ม resale Starbucks นะครับ ในราคา 150 เป็นราคากลางประมาณนี้ ซื้อของครบทุกๆ 3,000 แต่ได้เงินคืน 150 ก็ตีว่าเป็นเงินคืนอีก 5% นะครับ 5% บวกกับเติมเงินผ่าน Lazada ลดไปอีก 20% ก็จะเป็นส่วนลดต้นทุนเรา 25% นะครับ ซึ่งก็ต้นทุนจริงๆเราก็จะเหลือแค่ 2,137 บาท 50 ตังค์ นี่ก็คือต้นทุนจริงๆที่ผมซื้อแก้วแต่ละใบของผมมานะครับ คราวนี้เรามาพูดถึงราคาขายกันบ้าง อ้างอิงจากแก้วคริสต์มาสปีที่แล้วนะครับ นี่ อันนี้ปี 2023 เราจะพูดถึงปี 2022 จะเป็นแก้วเพชรสีม่วงนะครับ ซึ่งราคาต้นทุนก็เท่ากันนะครับ เท่ากันเหมือนกันเลย เวลาผ่านมา 1 ปีเนี่ย ราคาแก้วขึ้นจาก 2,850 กลายเป็นประมาณ 4,500 บาท นะครับ ซึ่งแก้วใบอื่นๆ ที่เป็น Blink Cup สีอื่นก็ราคาประมาณนี้หมด ดังนั้นผมจะตั้งราคามาตรฐานไว้ที่ 4,500 นะครับ ถ้าเกิดผมขายแก้วใบนี้ได้ในราคา 4,500 ผมจะได้กำไร 2,362 บาท 50 สตางค์ต่อ 1 แก้วนะครับ แล้วคุณผู้ชมรู้ไหมว่าบางทีเราไม่ได้ซื้อได้แค่ 1 แก้วนะครับ ถึงแม้ว่า 1 คนจะซื้อได้แค่ 1 แก้ว เป็นกฎระเบียบที่เขาสร้างขึ้นมาใหม่นะครับ แต่ว่าบางทีสตาร์บัคมันมีหลายสาขา บางสาขาเปิดเหลื่อมล้ำกันใช่ไหมครับ บางสาขาเปิด 6 โมงเราก็ไปซื้อตอน 6 โมง สาขาไหนเปิด 7 โมงเราก็ซื้อ 6 โมงก่อนแล้วค่อยไปซื้อ 7 โมง แล้วก็ค่อยไปซื้อสาขาสตาร์บัคในห้างที่เปิด 10 โมง เท่านี้เราคนเดียวก็ซื้อได้ 3 ใบ กำไรใบละ 2,300 ใช่ไหมครับ คูณ 3 ใบ วันนั้นคุณผู้ชมก็ได้เงินไปแล้ว 7,000 บาทนะครับ นี่แหละครับคือการลงทุนในแก้ว Starbucks ประเภท Blink Cup นะครับ ซึ่งผมกำลังลองทำอยู่ตอนนี้นะครับ เป็นยังไงกำไรขาดทุนยังไง เดี๋ยวจะมาบอกนะครับ จะมาอัปเดตให้ฟัง